มันพูดถึงว่ามันไม่เท่าไหร่หรอกพวก อยู่ที่ว่าบางคน ให้มันกินเยอะ เยอะกับน้อยมันก็ไม่เท่าไหร่
ทำไมครับ
ให้กินน้อยให้แต่มันอันนี้อยู่ได้มันก็อิ่มแล้วใช่ว่ามันกินเต็มท้องมันจะอ้วนที่ไหน
อืม ครับผม
มันได้เดินออกกำลังกายมัน
อ๋อ
เดินออกกำลังกายมันก็อ้วน ร่างกายมันก็จะแข็งแรงไง
ครับผม
ถึงจะนอนอยู่ในคอกให้มันกินทั้งวันไม่อ้วนหรอกเชื่อ
อื ม
เพราะว่ามันไม่ได้ออกกำลังกาย
ครับผม ไม่ได้เดินยืดเส้นยืดสายเนาะอ๋ออันนี้เลี้ยงแบบ
ใช่ใช่ใช่
วัวปล่อยเลยนะ
คล้ายๆกับวัวปล่อยแหละเพราะว่ามัน
แต่ว่าเราไม่ได้ปล่อยนะ
ใช่ใช่
ครับผมโล่งนะ
มันโล่งมันโล่ง
แมลงวันก็ไม่มีนะหายากนะผมว่านะ
ถ้าคอกมันแห้งแมลงวันไม่มีหรอก
อ๋อ ถ้าแห้งๆนะ
ถ้าแห้งอะ
ยังไงก็ไม่มีเด็ดขาด
ยังไงก็ไม่มีเพราะว่ามันถ้ามันเปียกมันแฉะแล้วพวกแมลงวันอะไรมันจะว่าไอ้วางไข่อะ
อ๋อครับผมอ๋อผมเข้าใจแล้วถ้างั้น เมื่อไหร่ที่คอกวัวเละหรือแฉะมีแมลงวันแน่นอน
นี่เพราะว่า
100%
100%ด้วย มันจะมีหนอนมีอะไรนั่นแหละไอ้พวก แมลงวันมันมาวางไข่
ครับผม เป็นบ้านหลังแรกของมันได้เลยนะ <laughs> ถ้ามีขี้วัวแฉะๆนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่ามันแห้งแบบนั้นก็คือไม่มีเลยใช่ไหมครับนี่
ไม่มีหรอกถ้ามันแห้งนะไม่มีหรอกแมลงวันหมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์เลยนะ อ๋อสวัสดีครับคุณอา
ครับ
เป็นยังไงบ้างเนาะ
อย่างนี้แหละ
เอาเข้าแล้วเหรอครับ
เหงื่อเข้าคอก
เพิ่งเอาเข้าคอกนะ
ก็ปล่อยอยู่ในสวนนี่แหละ
ไม่ได้ผูกนะ
ไม่ได้ผูกดึงไล่เข้ามา
อ๋อ ต้องเกี่ยวหญ้าไหม
เอาหญ้า กะว่าให้มันกินเวลาเดียวนี่แหละ หญ้าธรรมชาตินี่แหละ แล้วก็ฟาง
ให้กินตอน ให้กินตอนไหนเวลาเดียว
เวลาไหนว่างกับเวลานั่นแหละให้มัน กะว่า ให้มันกินครั้งเดียว แล้วก็เหลือนั่นก็ฟางบ้างตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนี่แหละเดี๋ยวก็เอาฟางให้มันกิน กลางวันก็เอาหญ้าบ้างแล้วก็ปล่อยไว้ในสวนนี่แหละ
อ๋อ ครับผม
ให้มันเดินเล่นอยู่นี่
สมมุตินะว่าเราไม่เกี่ยวหญ้านะ ปล่อยไว้ในสวนนี่มันพออยู่ได้ไหม
ได้เพราะว่ามันมีฟาง
อืม เลี้ยงแบบลืมได้เลยนะ
<laughs> ลืมได้ลืมได้ปล่อยไว้2-3 วันก็ไม่เป็นไรถ้ามีน้ำไว้ให้มันกิน
สำคัญคือน้ำ
ครับ
อ๋อ
พูดถึงน้ำมันก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ดึงในสระขึ้นมาใส่เลย
ครับผมตอนนี้จะเอาฟางให้วัวนะ
ครับ
อ่ะเชิญเลยครับถ้างั้น โอ้เลี้ยงแบบนี้เลี้ยงแบบคนขี้เกียจได้เลยนะ <laughs> ปล่อยได้เลยนะ
ปล่อยได้ไม่ได้ทำอะไรมัน
อ๋อ
ก็แค่นี้แหละ
ครับผม
คนเดียวก็เลี้ยงได้แล้วตัว7-8 ตัว
คนเดียวก็เลี้ยงได้
ไหนทำนาด้วยเลี้ยงหลานด้วยอุ้ยก็ยังทำได้
อ๋อ
มันคงไม่ลำบากเท่าไหร่หรอกเพราะว่า
มันอยู่ที่จิตใจนะ
ใช่ใช่
มันอยู่ที่ว่าเราจะสู้หรือไม่สู้นะผมว่านะ โหฟางใหญ่มากเลยนะ ก้อนละเท่าไหร่ครับนี่
พูดถึงว่า อัดก็ละ13 บาท
อัด13ขน
รถเองขนเอง พูดไปก็ถ้าซื้อเขา3 ก้อน 100มันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่แล้ว
ครับผม
มีเท่ากับว่าต้นทุนมันก็ ก้อนละ13 บาทนั่นกินกี่ก้อนไม่ได้แล้วต่อวัน
<laughs>
ไม่ได้ซื้อใครแล้วก็ฟางเขาเอง
อ๋อ ครับผม
จ้างเป็นรถอัดรถขนมาไว้แค่นั้นเอง
ถ้าซื้อ3ก้อนร้อยไม่คุ้มแน่นอน
ถึงคุ้มก็มัน ไม่ซื้อเขาหรอก เพราะว่าฟางเราเยอะแยะอยู่แล้ว
อืม
ถึงหน้านั้นมันก็เยอะแยะอยู่แล้ว
ครับผม ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อฟางเนาะ
ไม่ ถึงหน้าเกี่ยวข้าวก็เยอะแยะฟาง
ครับผม
ดีกว่าซื้อเขา3 ก้อน 100อยู่แล้วแหละ
อ๋อ เตรียมไว้ให้พอเนาะ อันนี้วัวกี่ตัวนะครับ
7 ตัว
7ตัว ฟางกี่ร้อยก้อนครับที่อัดไว้เนี่ย
ประมาณ400 กว่า
พอไหมครับ ความรู้สึกนะ
น่าจะเหลือ พอเหลือ
พอเหลือนะ
เพราะว่าฟางไอ้หญ้าที่ปลูกไว้ก็ไร่กว่าแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าอันนี้อย่างเดียวในจะเกี่ยวหญ้าตามธรรมชาติอีกหน้านี้มันหน้าฝนอยู่แล้ว
ครับผม อืม คอกวัวนี่ไม่เละไม่แฉะเลยเนาะ
ไม่เล่นเราก็ไม่ได้ขัง ถึงเวลาก็ไล่เข้ามานอนแค่นั้นเอง
อ๋อเราเคยมีโอกาสขังบ้างไหมครับเมื่อก่อนน่ะเคยขังตลอดไหม
ไม่ตลอดหรอกเพราะว่าช่วงขังนี่คือช่วง หว่านข้าว
อืม
หว่านข้าวเสร็จมันก็มีเวลาได้ดูแลมันบ้าง
ครับผม แสดงว่าวัวที่นี่ไม่ได้ขังคอกเนาะ
ไม่
เลี้ยงแบบปล่อย
แบบปล่อยอยู่ในสวนนี่แหละ
ปล่อยอยู่ในสวนของเรานะ แล้วตอนเย็นก็เอาเข้าคอก
ครับ
แล้วให้กินฟางนะครับ
นี่แหละอย่างนี้แหละ
อืมอย่างนี้เลย เลี้ยงได้แน่นอน
ได้มัน ทำนาก็คนเดียวนี่แหละทำนาก็ประมาณ70 ไร่ในหลานอีกก็อยู่2 คนตายาย
ครับผม
ก็ยังทำได้
อืม แสดงว่ามันอยู่ที่ใจจริงๆนะ
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่ว่าจะถูกหรือจะแพงนะ แต่ถ้าคนที่บอกว่าเลี้ยงไม่คุ้มก็จะไม่เลี้ยงเนาะ
ครับ
อันนี้คุณอาคิดว่าคุ้มใช่ไหม
คือลงทุนไปแล้วแต่ว่าได้ทุนคืนไหม เลี้ยงไปแล้วก็ต้องเลี้ยงไป
แล้วได้ทุนคืนแล้วหรือยังครับนี่
ยัง
ยังนะ
แต่ว่าไม่ขายทิ้งหรอกแบบเลี้ยงเป็นเพื่อนไปอย่างนี้แหละ
อืม พอเลี้ยงได้นะ
พอเลี้ยงได้ในเอา พวก มูลมันอะพวกขี้มันเอาไว้ใส่นาใส่อะไรไป
ครับผม โอ้โห
มันก็ดีนะมันเป็นเพื่อน <laughs> เป็นเพื่อนแก้เหงาเหมือนกัน
เป็นเพื่อนแก้เหงานะ ครับผม
อยู่ก็ไม่มีงานอะไร
อืม
มีวัวนี่บางทีนี่ คันนาก็สะอาดนะ
ทำไมครับ
เอาหญ้าขึ้นมาก็ตัดมาให้วัว
<laughs>
<laughs> ดูข้างถนนเนี่ยสะอาดแล้ว
อ๋อเลี่ยมเลยนะ
<laughs>
<laughs> คือเราต้องทำอยู่แล้วเนาะไอ้ตัดหญ้าเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ ตัดหญ้ามันทีนี้เรามีวัวให้กินด้วย
มันก็ถูกต้องอะเนาะ
มันก็ถูกอยู่แล้ว
ครับผม โอ้โหรังอะ
พูดถึงว่ามันลำบากไหมไม่ลำบากหรอก
ไม่ลำบากเนาะ ทำไมรางอาหารดีจังเลยครับนี่ไปดูที่ไหนมาครับนี่
ไปซื้ออยู่สุรินทร์ครับ
เมื่อก่อนใช้อะไรครับ
เมื่อก่อน ไม่ค่อยได้ทำอะไรไปซื้อมาพอได้นี่ปุ๊บก็ซื้อมาเลย
อืม
เพราะว่ามัน เป็น ที่วางอาหาร มันเหมาะ
ได้อย่างดีเลยนะเหมาะเลยนะ
อย่างดีเลย ครับ
แล้วมันก็ใหญ่ดีด้วยนะ
ครับ
ผมว่าทำความสะอาดง่ายนะมันเบาเนาะ
เบาเบาเบา
ครับผม อากาศโล่งสบายแบบนี้มียุงไหมครับคุณอา
ยุงถ้าลมมาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อ่า
ก็อาศัยว่าหลอดไฟบ้างให้มัน ไหลยุง
ครับผม
ก็แค่นั้นเอง
ได้จุดไฟไหมครับ
ไม่เคยจุด
โอ้ผมว่าดีนะ มันโล่งนะ
มันโล่งมันโล่ง
อ่าแมลงวันก็ไม่มีนะหายากนะผมว่านะ
ถ้าคอกมันแห้งแมลงวันไม่มีหรอก
อ๋อ ถ้าแห้งๆนะ
ถ้าแห้งอะ
ยังไงก็ไม่มีเด็ดขาด
ยังไงก็ไม่มีเพราะว่ามันถ้ามันเปียกมันแฉะแล้วพวกแมลงวันอะไรมันจะว่าไอ้วางไข่อะ
อ๋อครับผมอ๋อผมเข้าใจแล้วถ้างั้น เมื่อไหร่ที่คอกวัวเละหรือแฉะมีแมลงวันแน่นอน
นี่เพราะว่า
100%
100%ด้วย มันจะมีหนอนมีอะไรนั่นแหละไอ้พวก แมลงวันมันมาวางไข่
ครับผม เป็นบ้านหลังแรกของมันได้เลยนะ <laughs> ถ้ามีขี้วัวแฉะๆนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่ามันแห้งแบบนั้นก็คือไม่มีเลยใช่ไหมครับนี่
ไม่มีหรอกถ้า
อืม
มันแห้งนะไม่มีหรอกแมลงวันหมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์เลยนะ อ๋อ ผมดูแล้ววัวก็อยู่สภาพดีเนาะ
ที่ มันเหมือนกับวัวปล่อยอะ
เลี้ยงเลียนแบบวัวปล่อยใช่ไหมนี่
ใช่ใช่
โอ้
ก็มันไม่ได้อยู่กับคอกนะปกติพวกเขาพอจะเริ่มดำนานี่เขาเริ่มขังไว้นานแล้วนะตั้งแต่เริ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางคนมันก็ยืนอยู่กับที่แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้มันแค่ เข้ามานอนอยู่ในคอกแค่นั้นเอง
อาศัยเป็นที่นอนนะอ๋อ
ใช่ใช่ กลัวฝนอะไรตกมามัน
ครับผม
ลำบาก
แต่ว่ากลางวันก็ปล่อยในพื้นที่อย่างนี้เลยนะอ๋อ
ปล่อยให้มันออกหากินนี่แหละเอาฟางอะไรเอาหญ้าอะไรมาวางให้มันกินข้างนอก
ครับผม
ตอนเช้า เอาฟางอันนี้แหละให้มันกินจนถึงพรุ่งนี้เช้า
ครับผม
พรุ่งนี้เช้าก็ บางทีให้มันกินนิดหน่อยแล้วก็ปล่อย
อืม
ไปหาหญ้ามาให้มันกิน
ครับผม
แค่นั้นเองตอนเย็นก็อย่างนี้แหละมันก็
อ๋อ ผมว่าง่ายนะ ไม่ยากเท่าไหร่นะ
ไม่ยากไม่ยาก
ถึงจะลืมเกี่ยวหญ้าสัก2-3 วันก็พอได้นะ <laughs> มันยังพออยู่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
หญ้านี่เยอะนะครับนี่ขนาดนี้นะ เหลือกินเหลือใช้เลยนะ
เหลือกินมันก็มันพูดถึงว่ามันไม่เท่าไหร่หรอกพวก อยู่ที่ว่าบางคน ให้มันกินเยอะ เยอะกันน้อยมันก็ไม่เท่าไหร่
ทำไมครับ
ให้กินน้อยให้แต่มันอันนี้อยู่ได้มันก็อิ่มแล้วใช่ว่ามันกินเต็มท้องมันจะอ้วนที่ไหน
อืม ครับผม
มันได้เดินออกกำลังกายมัน
อ๋อ
เดินออกกำลังกายมันก็อ้วน ร่างกายมันก็จะแข็งแรงไง
ครับผม
ถึงจะนอนอยู่ในคอกให้มันกินทั้งวันไม่อ้วนหรอกเชื่อ
อื ม
เพราะว่ามันไม่ได้ออกกำลังกาย
ครับผม ไม่ได้เดินยืดเส้นยืดสายเนาะอ๋ออันนี้เลี้ยงแบบ
ใช่ใช่ใช่
วัวปล่อยเลยนะ
คล้ายๆกับวัวปล่อยแหละเพราะว่ามัน
แต่ว่าเราไม่ได้ปล่อยนะ
ใช่ใช่
ครับผม ถ้าเกิดว่าลงทุนแบบนี้ผมว่าดีนะผมว่าใช้ได้เลยนะ
มันก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่อะพูดถึงนะ
ครับผม
เลี้ยงอย่างนี้ ถึงหน้าแล้งก็ คือเรามันอยู่ในทุ่งนะ
อ่า
เพื่อนเขาในหมู่บ้านเขาปล่อยมาเขาก็เลี้ยงมาหาเขา
อ่า
เนี่ย พอสายๆเขาก็ไล่กลับคอกใช่ไหมกลับบ้านอันนี้คือเขากินถึงเย็นเลย
ครับ อ่า
เข้าคอกเอง
ครับผมอืม
มันไม่ได้ไปวิ่งไปหากินที่ไหนเพราะว่าเพื่อนเขาในหมู่บ้านมันก็ออกมาถึงนี่ใช่ไหม
ครับผม
แต่เราปล่อยคอกมันก็กินเลยออกจากคอกมันก็กินเลย
อืม ครับผม
ตอนเย็นมันก็เข้ามาเพื่อนเขากลับบ้านมันก็อยากอยู่
ใช่ใช่
บางคนในบ่ายสามเข้าคอกแล้ว
เข้าเร็วเกินไปก็ไม่ดีนะ
ใช่ใช่ใช่
วัวมันจะกินตอนเย็นนะเท่าที่ผมสังเกตนะ
ใช่ เพราะว่าหญ้ามันจะนุ่มอ่ะมันไม่โดนแดดมันจะไม่กรอบ
อ๋อ ช่วงไหนครับคุณอา
ช่วงตอนเช้ากับตอนเย็นนี่แหละ
นี่คือสำคัญเลยใช่ไหม
ใช่มันจะกินฟางตามทุ่งนานะ
อ๋อ ครับผม มันจะนิ่มเนาะ
ใช่ใช่
ถ้ากลางวันแดดมันก็ร้อนเกินไปเนาะมันก็แข็งนะ
แดดร้อนมันก็แข็งมันก็กรอบ
อ่าใช่ครับ
ช่วง โดนแดด
อืม เย็นๆมาก็
โมง6 โมงเย็นนี่แหละช่วงที่มันกินกินดี
ดี ดีที่สุดแหละผมว่านะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่อยากจะกลับคอกเลยนะ
ไม่อยาก
อ๋อ
ยิ่งเราอยู่กลางทุ่งอย่างนี้ด้วยนะโอ้สบายเลยอย่าไปห่วงมัน
ได้เปรียบเลยนะอ๋อ
เพื่อนก็วิ่งก็เดินผ่านเนี่ยก็ว่าเอ้าทำไมวัว
<laughs>
อยากเข้าคอกให้ก็มันกินหญ้าอยู่แถวนี้แหละเนาะกินฟางกินอะไรตามทุ่งนาน่ะ
ครับผม
นาแล้งอ่ะ
ครับผม
มันจะอยู่ได้ถึงนู่นแหละบางทีเนี่ยมืด
มืดเลยนะ
มืดก็มี
ไม่ไล่เข้าด้วยนะ
ไล่มันทำไมบางทีก็เออมืดมากอะไล่เข้าคอกไป
อ๋อ
บางทีก็เข้าแต่ในหัวนี่ก็ปิดไว้แล้ว
พื้นที่นะ ครับผมอืม
ไม่เคยลำบากเลี้ยงไม่ค่อยได้เดินตามเหมือนเขาหรอกบางคนเนี่ยเขาเลี้ยงวัวนี่เขาสะพาย กระเป๋าหิ้วเดินไล่ทั้งวัน
ครับผม
เดินกลับ เดินไปเดินมาทุกเช้า
อ่า
ตอนเช้าตอนเย็นไล่กลับ อันนี้ไม่เคยเราปล่อยแล้วก็แล้วไป
ครับผม
ตอนเย็นมันก็เข้ามามันก็อยู่แถวนี้แหละมันจะไปไหนมันก็อยู่
อ่า ดูแลง่ายมากๆเนาะ
ใช่ใช่
ครับผม
อาศัยว่าทำเลบ้างแหละ
ถ้าไม่มีที่นี่อย่าเลี้ยงเลยนะผมว่านะ
ใช่ใช่
อันนี้ที่เราสะดวกเนาะผมว่าเนาะ
สะดวกอยู่
แต่ว่ายังไม่ได้ขายเลยใช่ไหมครับตั้งแต่มาตอนนั้น
ยัง
แล้วไอ้ตัวที่แรกมาท้องยัง
โอ้ที่ มันขายไปตัวหนึ่งไม่ใช่ขาย เอาไปเปลี่ยนที่ว่ามาเลี้ยง เข้าปีที่สองมันไม่ตั้งท้องนะเอามาเปลี่ยนแม่ลูกตัวนี้
ไหน
แม่ตัวแดงมันไม่ใช่เอาแล้วก็
แม่แดง
เอาแม่กับตัวแดงเนี่ยลูกมันนะ
อ่า
พอดีมาได้หนึ่งคืนหนึ่งวัน เอาแม่ตัวนี้มาเทิร์นเอาตัวนี้ <laughs> ได้ลูกแล้วเนี่ยมันมีลูก
อ๋อ
เอามาเลี้ยงได้เดือนกว่าๆมันก็ออกลูกแล้ว
สามารถที่จะเทิร์นกันได้เลยนะ
เทิร์นเอา
ถ้าตีเป็นเงินตัวละเท่าไหร่ครับ
มันก็ยังอันนี้อยู่นะเพราะว่าตอนนั้นมันก็ราคามันก็ยังขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้มันลงมาเรื่อยๆก็
ไม่เท่าไหร่แล้วเนาะ
ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราก็ได้มาทีเดียว เป็นสามตัวไงจากหนึ่งตัวเป็นสามแล้วนะ
จากหนึ่งตัวเป็นสามอ
หนึ่งตัวเป็นสามเลยื
ม
เอาแม่ตัวนี้ เทิร์นเอาแม่ตัวนี้ตั้งท้องมาเลี้ยงได้1 เดือน
อืม
ออกลูกแล้ว
ครับผมอ๋อ
<laughs>
แม่ตัวนี้คงจะสวยน่าดูนะถึงสามารถแลกตัวนี้ได้นะหรือว่าไง
ใช่มันโครงมันสูงใหญ่
อ๋อ
พวกนั่นไงเขาไปขุนให้มันใหญ่
ครับผม
เขาขุน ให้มัน อ้วนขึ้นแล้วก็เขาไปขายต่อพวกพ่อค้าเขาเอาไปขุนต่อไง
อ๋อ ครับผมแสดงว่าส่วนมากเขาทำกันงี้เนาะ
ใช่
เน้นโครงใหญ่ๆแล้วก็อัดอาหารเนาะ คุ้มเหรอครับ
เขาว่าเขาได้กำไรนะพูดถึงว่าเขาคุ้มอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขา ขุนให้มันกินแต่หัวอาหาร
อ๋อ
ประมาณเดือน เกือบ2 เดือนแหละเขาก็ได้กำไรอยู่
พอได้นะผมว่านะเขาถึงทำเนาะ
ได้ ไม่ค่อย ขึ้นเร็วเท่าไหร่วะนานแล้ว
ไม่ไอสองตัวนี้ตอนมาแรกผอมไหมครับ
ตอนมาแรกๆก็ไม่ผอมเป็นแม่สาวอันนี้ก็ จะเป็นลูกที่สองแล้วนี่
อ๋อ ครับผม แต่เห็นเขาบอกว่าวัวตัวใหญ่แบบนี้นะมันจะผอมนะแต่ที่นี่ไม่ผอมนะ
ไม่ผอมแล้ว
อ่า
มันอยู่ที่เราให้ มันกินดีด้วยแหละมันก็ พูดถึงว่าไม่เท่าไหร่หรอกก็กินอย่างนี้เลยเนี่ย
อ่า หญ้าก็พอสมควรเนาะไม่ถึงกับอิ่มมากนะผมว่านะ
ไม่อิ่มเรามันได้เดินบ้างมันก็อ้วนนั่นแหละ
อืมครับผม
ให้มันได้ออกกำลังกายก็แค่นั้น
หลักการอยู่แค่นี้เนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็ให้นอนแห้งๆเนาะ ดูไปแล้วก็แห้งจริงๆนะ
แห้ง
เป็นฝุ่นเลยนะ
ครับนี่ขนาดหน้าฝนนั่น
อ่าใช่ครับ
บางคอกเนี่ยเปียกแล้ว
เพราะ ใช่เพราะว่าบางข้อนี่เป็นขี้โคลนเลยนะเป็นลมเป็นเลนนะอ่าแต่ที่นี่ก็คือเป็นฝุ่นเลยนะเอาไปกรอกใส่ถุงปุ๋ยได้เลยนะ
ใช่ กรอกได้กรอกได้
อ่าผมว่าดีนะ เลี้ยงวัวเรียนแบบวัวปล่อยเนาะเออใช้ได้เลย ผมเชื่อว่ามีคนอยากจะทำแบบนี้เหมือนกันนะ
ถ้าทำก็ได้ถ้าทำได้ก็ดีนะเพราะว่า มันต้องมีสถานที่ด้วยแหละพูดง่ายๆใช่ใช่เบาเยอะเลยแหละ
ครับผม มันต้องเบาแรงเราได้เยอะเนาะ อืม
ถ้างั้นเราทำไม่ได้เพราะเราตัวคนเดียวอยู่แล้วไง
ใช่ครับ เพราะว่าผมว่าถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้นะวัวล้มแน่นอนนะ
ใช่
ต้องขึ้นรอกต้องขึ้นไรรักษาวุ่นวายเลยเนาะอันนี้เคยได้รักษาแบบนั้นไหมครับที่นี่
ยัง ตั้งแต่เอามาเลี้ยงไม่เห็นเป็นไรนะ
อ๋อ ครับผม